ผมว่าเวลาน่าจะผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆที่เราไม่ได้เห็นเกมจากค่าย chilla's art ที่มีการหยิบเรื่องราวของตำนานสยองขวัญจากญี่ปุ่นมาใส่เป็นพื้นหลังของเรื่องราวในเกมและครั้งนี้มันก็เป็นเรื่องราวของความสยองในท้องทะเล UMigari เวอร์ชั่น demo ที่เราจะได้รับบทเป็นคนหาปลาใช้ฉมวกเพื่อออกล่าปลามาขายทำการอัปเกรดเรือและเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายแต่ในท้องทะเลที่กว้างใหญ่และน่ากลัวนี้มันกลับดูแปลกไปเหมือนว่ามันไม่ใช่โลกปกติอย่างที่ควรจะเป็นเรื่องราวของเกมในเวอร์ชั่น demo นี้มันจะเป็นยังไงเราก็ต้องไปรับชมกันครับวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม UMigari มันเป็นคำที่สื่อได้อย่างตรงตัวว่าการออกล่าในทะเลและด้วยความที่เกมนี้มันเป็น demo ที่มันน่าจะยังไม่มีเรื่องราวเกริ่นนำทันทีที่ผมเริ่มเกมมาผมก็พบว่าตัวเอกของเราได้ยืนอยู่บนเกาะเล็กๆกลางท้องทะเลที่กว้างใหญ่แทบจะมองไม่เห็นพื้นดินโดยรอบแต่มันก็ยังพอมองเห็นบางเกาะที่อยู่ไกลออกไปได้และแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้าสว่างแต่บรรยากาศของเกมมันก็เริ่มสร้างความไม่สบายใจขึ้นมาหน่อยๆตัวเอกที่ไม่ทราบชื่อนี้เขาได้ถือฉมวกสำหรับการล่าปลาอยู่ในมือส่วนเกาะที่เขายืนอยู่มันก็จะมีที่เติมน้ำมันเรือร้านขายปลาหรือรับซื้อปลาพร้อมกับคนขายโดยเป้าหมายของเกมมันได้บอกให้ผมไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่ทว่าเรือในตอนนี้มันกลับไม่มีน้ำมันแม้แต่หยดเดียวทำให้สิ่งเดียวที่พอจะทำได้ก็คือการเริ่มหาปลาและเอาปลาไปขายให้ที่ร้านเพื่อหาเงินมาเติมน้ำมันเรือแต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นผมก็ได้เริ่มจากการเข้าไปทักทายคนขายปลาเขาได้กล่าวต้อนรับและรู้ว่าผมกำลังจะออกล่าปลาเขาบอกให้เอาปลาที่จับได้วางไว้ที่ท้ายเรือและเขาจะรับซื้อปลาพวกนั้นเพื่อให้ตัวละครของเราพอที่จะมีเงินเอาไปอัปเกรดเรือหรือว่าเติมน้ำมันเรือได้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาการเริ่มต้นในการออกล่าปลาโดยปลาสองชนิดที่จะอยู่รอบเกาะนี้มันก็จะมีเพียงปลาปักเป้าและปลาทูน่าแต่ในระหว่างที่กำลังล่าปลาอย่างตั้งใจผมก็สังเกตเห็นอะไรสองอย่างที่มันดูจะเด่นสะดุดตามากอย่างแรกมันก็คือปลาขนาดใหญ่ที่ดูใหญ่มากกว่าปลาปกติมันว่ายน้ำวนเป็นวงกลมและอย่างที่สองก็คือกังหันลมขนาดใหญ่ที่ดูแปลกและดูผิดปกติที่มันจะมาตั้งอยู่กลางท้องทะเลแบบนี้แต่จะว่าไปแล้วหากพูดถึงความแปลกเรื่องราวหลังจากนี้มันจะมีอะไรที่แปลกกว่านี้อีกบ้างหลังจากที่ได้เริ่มล่าปลา และเก็บเงินไปได้สักพักมันก็พอมีเงินที่จะอัปเกรดเรือและอัปเกรดฉมวกได้ทำให้ตอนนี้ผมน่าจะสามารถออกไปล่าปลาตัวใหญ่นั้นได้แล้วและมันก็คือปลาทูน่าขนาดยักษ์ที่สามารถขายได้ถึง หนึ่งหมื่น เยนในตอนที่จับเจ้าปลาตัวนี้ขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมากับมันก็คือวัตถุคล้ายหินหรืออาจจะเป็นฟอสซิลโบราณที่ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้แต่ตัวละครของเราก็ได้เอามันมาวางไว้ที่หน้าปัดเรือและคาดว่ามันอาจจะเป็นเบาะแสของเรื่องราวในเกมเวอร์ชั่นเต็มได้หลังจากนั้นผมก็ลองไปสำรวจที่กังหันลมและได้สังเกตเห็นฉมวกที่มันปักเอาไว้สิ่งนี้มันบอกกับเราว่าได้เกิดเหตุเลวร้ายอะไรบางอย่างขึ้นที่นี่และนอกจากนั้นมันก็ยังมีปลาแปลกๆที่มีครีบเป็นมือคนติดอยู่ที่ปลายด้านหนึ่งของกังหันด้วยและเมื่อผมปาฉมวกเพื่อให้กังหันมันกลับมาใช้งานได้กล่องสมบัติลึกลับก็ได้ตกลงมาภายในกล่องนั้นมันมีเซ็นเซอร์เรดาร์สำหรับการหาปลาอยู่ด้วยมันเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้การล่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นแต่มันก็แอบดูขัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่และก่อนที่จะเดินหน้าไปที่โรงเรียนตามเป้าหมายของเกมที่ได้บอกเอาไว้ผมก็ได้ลองสำรวจไปรอบๆพื้นที่จนได้เจอกับศาลเจ้าเก่าๆและเด็กสาวที่ใส่ชุดนักเรียนยุคโชวะนั่งอยู่เธอได้บอกว่าเธอต้องรีบไปอีกเกาะหนึ่งเพราะว่าเธอต้องหาทางทำลายคำสาปบางอย่างซึ่งคำสาปที่ว่ามันก็น่าจะเป็นหนึ่งในเบาะแส ของเรื่องที่เกิดขึ้นในท้องทะเลนี้เมื่อขับเรือเดินทางไปยังโรงเรียนตามเป้าหมายเด็กสาวที่ติดเรือของเรามาจู่ๆเธอก็หายไปอย่างลึกลับแต่หลังจากที่เธอหายไปในทะเลแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นงูขนาดยักษ์ที่มีส่วนหัวเป็นคนว่ายน้ำผ่านเรือเราไปมันดูจะเป็นอะไรที่บังเอิญจนน่าสงสัยเหมือนกับว่าเด็กสาวคนก่อนเธอได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตนั้นซึ่งงูขนาดยักษ์ที่เราได้เห็นมันก็คือโยไคหรือภูตผีในตำนานอย่าง Nure Onna ที่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเบื้องหลังของเกมนี้ เมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนที่ตอนนี้มันจมอยู่ในน้ำแต่ก็ยังพอมีบางส่วนที่โผล่มาเหนือน้ำอยู่บ้างโดยเกาะที่อยู่ใกล้ๆผมก็ได้เจอกับคนขายปลาอีกครั้งและก็ไม่รู้เลยว่าเขานั่งเรือมาก่อนเราตั้งแต่ตอนไหนแต่ตอนนี้เป้าหมายของเกมได้เปลี่ยนไปแล้วเราต้องเข้าไปสำรวจในโรงเรียนโดยก่อนที่จะขึ้นบันไดไปชั้นด่านฟ้า Nure Onna ก็ได้ปรากฏตัวมาให้เราเห็นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอมาในรูปร่างที่ตัวเท่ามนุษย์ไม่ได้ตัวใหญ่แบบครั้งก่อนที่บนชั้นด่านฟ้ามันได้มีทางแยกออกเป็นสองทางทางฝั่งขวามันจะมีปลารูปร่างประหลาดที่มีขามนุษย์งอกออกมามันเดินวนไปมาเหมือนกำลังเฝ้าเปลือกหอยที่น่าจะเป็นของมีค่าสำหรับมันแต่พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็ได้กระโดดหนีไป ส่วนทางฝั่งซ้ายจะมีคุณลุงที่สวมชุดนักเรียนหญิงนั่งอยู่หน้าโต๊ะเรียนคุณลุงได้บอกว่าเขาได้เกิดใหม่และพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเขาคุณลุงรู้ว่าภายในห้องเรียนมีพวกเด็กเกเรอยู่ด้วยและที่เขาสามารถรู้เรื่องนี้ก็เพราะเขาเฝ้ามองอยู่ในตู้ปลาแม้ว่านักเรียนบางคนจะใจดีกับคุณลุงแต่พวกเด็กเกเรก็มักจะแกล้งเด็กนักเรียนคนนั้นคุณลุงเลยตั้งใจว่าคุณลุงจะจัดการกับพวกเด็กเกเรทั้งหมดและคุณลุงก็ได้ขอให้ผมไปตามหาพวกเด็กเกเรซึ่งดูเหมือนว่าเด็กพวกนั้นจะได้กลายเป็นปลาไปแล้วและจากที่คุณลุงเล่ามาคุณลุงก็น่าจะเป็นปลาที่ได้กลายเป็นมนุษย์สิ่งที่คุณลุงเล่ามานี้มันดูจะยิ่งตอกย้ำถึงโลกที่กลับตาลปัตรมนุษย์ได้กลายเป็นปลาปลาได้กลายเป็นมนุษย์และบางทีมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปตามที่เด็กสาวคนนั้นบอกเอาไว้หลังจากการหาปลาพวกเด็กเกเรมาให้คุณลุงได้คุณลุงก็จะพูดขึ้นมาว่าเขารู้สึกแปลกๆเขาไม่มั่นใจเลยว่าปลาพวกนี้คือเด็กเกเรหรือไม่หลังจากคุณลุงทำท่าคิดทบทวนอยู่สักพักคุณลุงก็ได้บอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาความจำไม่ดีเองเขาได้เปรียบเทียบว่าตัวเองนั้นเป็นปลาทองที่ความจำสั้นและทิ้งท้ายเอาไว้ว่าผู้ที่อ่อนแอก็มักจะเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเหมือนอย่างที่คุณลุงได้กินเพื่อนในตู้ปลาไปหลังจากพูดจบคุณลุงก็ได้เข้าไปกัดกินปลาเด็กเกเรพอเรื่องมาถึงตรงนี้หากว่าคุณลุงและคนขายปลาความจริงแล้วพวกเขาคือปลาที่ได้กลายมาเป็นมนุษย์บางทีตัวเอกของเราก็อาจจะเป็นปลาอีกตัวหนึ่งก็เป็นไปได้ เป้าหมายของเกมได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง ตอนนี้เกมมันได้บอกให้ผมเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ต้องนั่งเรือไปอีกไกล แต่หลังจากที่เราได้ช่วยคุณลุงปลาทอง ตอนนี้คนขายปลาก็ได้เพิ่มการอัปเกรดถังน้ำมันให้กับเรือของเรา พอจับปลาและได้เงินมา ก็ทำให้พอจะมีเงินอัปเกรดถังน้ำมันได้ จากนั้นผมก็เริ่มเดินทางไปยังจุดหมายตามที่เกมบอก โดยระหว่างนั้นก็พยายามคิดว่าในโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนหรือตัวละครของเรากันแน่ นี่คือโลกที่โดนคำสาปจริงๆ หรือมันเป็นโลกในจินตนาการของตัวละครเอกและไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ปริศนาของเรื่องมันดูจะลึกลับซับซ้อนกว่าที่เราได้เห็นในเกมการเล่น บรรยากาศรอบข้างค่อยๆมืดลง ผมเริ่มมองเห็นห้างที่มันตั้งอยู่ไกลๆ และมันก็เป็นเหมือนกับโรงเรียนก่อนหน้านี้ มันจมอยู่ในน้ำเกือบจะทั้งหมด มีเพียงป้ายและชิงช้าสวรรค์ที่ได้โผล่มาเหนือน้ำ เมื่อเข้าไปใกล้มากขึ้น Nure Onna ก็ได้โผล่ออกมา มันค่อยๆแสยะยิ้ม เหมือนดีใจที่ได้เห็นเป้าหมาย หรือเหยื่อของมัน มันได้พุ่งเข้ามากินตัวเรา ไปพร้อมกับเรือทั้งลำ เกมเวอร์ชั่น demo มันได้จบลงตรงนี้ ทิ้งไว้เพียงความสงสัยที่มากมาย ที่เราคงจะได้เห็น หรือได้รับรู้กันเพิ่มเติมในเกมตัวเต็ม ซึ่งคำถามหลักๆที่เราต้องตั้งกันเอาไว้ นั่นก็คือ โลกที่ตัวละครเอกอยู่ มันคืออะไร หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตัวเอกของเรานั้น คือปลาที่กลายมาเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ Nure Onna มีจุดประสงค์อะไร และสุดท้ายก็คือปริศนาของคำสาปตามที่เด็กสาวคนนั้นได้พูดเอาไว้ ทั้งหมดนี้มันก็น่าจะถูกเฉลยออกมาในเกมตัวเต็ม จากที่ได้ลองเล่นเพียงแค่ demo มันก็ถือเป็นอีกเกมที่มีบรรยากาศที่ดูสมจริง การล่องไปในทะเลของเกมนี้ ขณะที่ผมเนี่ยไม่ใช่คนกลัวน้ำ แต่บางช่วงก็รู้สึกขนลุกแปลกๆ ด้วยความที่เราไม่รู้เลยว่าทะเลแห่งนี้มันมีความลึกมากแค่ไหน และภายในท้องทะเลมันจะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง สำหรับตำนานในครั้งนี้มันก็คือ Nure Onna โยไคหรือภูตผีจากประเทศญี่ปุ่น มันได้ถูกจัดอยู่ในประเภทของงู หรือว่าผีที่ชอบดูดเลือด มันมักจะล่อลวงมนุษย์ไปกิน มันมีร่างกายที่เป็นงู แต่ส่วนหัวจะเป็นหัวของมนุษย์เพศหญิง ตามตำนานอธิบายเอาไว้ว่า ส่วนหัวที่เป็นผู้หญิงของมันมักจะไว้ผมยาวสีดำและผมมักจะเปียกหรือว่าชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา มันมักจะออกล่าเหยื่อตามชายฝั่งทะเลและพบเห็นได้มากในบริเวณเกาะคิวชู Nure Onna อาจจะมีได้หลากหลายแบบ โดยที่แต่ละตัวที่ปรากฏออกมา มันก็จะแตกต่างกันไปตามเรื่องเล่า บ้างก็บอกว่าพวกมันมีท่อนบนที่เป็นมนุษย์ที่มีแขนอยู่ด้วย บ้างก็พบว่ามันมีเพียงหัวของมันเท่านั้นที่เป็นมนุษย์ และแม้ว่าพวกมันน่าจะมีพลังกายที่มากกว่ามนุษย์ปกติ แต่พวกมันกลับเลือกที่จะใช้วิธีในการล่อลวงเหยื่อด้วยวิธีเจ้าเล่ห์ต่างๆ เช่นการแปลงเป็นหญิงสาวที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือบางทีก็อุ้มเด็กทารกเอาไว้ และมักจะขอร้องให้เหยื่อที่พบเจอ เข้ามาช่วยมันและลูก หากว่าเหยื่อเดินเข้าไปอุ้มลูกของมัน ที่ความจริงแล้ว มันก็คือก้อนหินหนักๆ และเมื่อเหยื่อได้ติดกับ หรือว่าอาจจะเดินเข้าไปใกล้มากเกินไป มันก็จะฉวยโอกาสพุ่งเข้าโจมตี ใช้ลิ้นที่ยาวของมัน และทำการดูดเลือดของเหยื่อ ส่วนร่างกายที่เป็นงู ก็มักจะใช้รัดตัวเหยื่อ เพื่อไม่ให้หนีไปไหนได้ ข้อสังเกตหนึ่งจากตำนานเรื่องเล่า ที่ผมพอจะสันนิษฐานให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องของเกมได้ นั่นก็คือการแปลงกายและล่อลวงเหยื่อ ซึ่งผมคาดเดาเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเด็กสาวคนนั้นที่ได้แปลงกายมาเป็น Nure Onna ซึ่งในส่วนนี้ผมก็อาจจะยังไม่ยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเป็นเธอจริงๆหรือไม่ ส่วนเรื่องของขนาดตัวที่มันต่างกันมาก ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะพลังของโยไคตัวนี้ หรือว่าเป็นความสามารถพื้นฐานของการเป็นภูตผีปีศาจ ซึ่งทั้งสองก็น่าจะเป็นตัวเดียวกัน ทั้งที่เราได้เจอในโรงเรียน หรือว่าตัวขนาดใหญ่ที่เราได้เห็นกันในตอนจบ เป็นที่น่าสนใจมากว่ารอบนี้ทาง chilla's art จะนำเสนอเรื่องราวของเกมนี้ออกมาเป็นยังไง เราก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม UMIGARI ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ